สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ มาพ้อกันคือเก่าสำหรับวันที่ 31 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับ หุ้นนอยรวม ลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้องครับ สำหรับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่สิวางแนวทางวันที่ 31 นะครับ เซียนขอนแก่นก็สิขอสรุปแนวทางวันที่ 30 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง หุ้นนอยรวมนะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 30 เดือน 7 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ 2 กับ 1 นะครับพี่น้อง 2 กับ 1 เด้อครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 2 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 2 ก็ไปวิ่งรูด 1 ได้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิมาตำแหน่งใดอยู่ตำแหน่งใดนะครับ ถ้ามี 2 กับ 1 ได้เฮแน่นอนครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ สำหรับจับคู่นะครับ วิ่งรูด 2 จับคู่ไปที่ 2 1 1 ชุดนะครับ เบิ้ลก็คือ 2 2 1 1 นะครับพี่น้องครับ สำหรับ FC นะครับ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมนะครับ วิ่งรูด 2 นะครับ <coughs> มาเบิ่งจับคู่ครับพี่น้อง วิ่งรูด 2 จับคู่ไปที่ 24 25 26 27 แล้วก็ 28 ครับพี่น้อง วิ่งรูด 1 นะครับ มาเบิ่งครับ FC ทางช่องครับ วิ่งรูด 1 จับคู่ไปที่ 14 15 16 17 แล้วก็ตามมาด้วย 18 นะครับ <coughs> เลขกำลังวันนะครับ FC ครับ เลขกำลังวัน 0358 นะครับน้อง 0358 สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 03 05 08 35 38 และก็ 58 นะครับพี่น้องครับ วิ่งรูด 2 นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 20 23 25 28 นะครับน้อง 20 23 25 28 ตัวกันก็คือ 20 23 นะครับพี่น้อง 20 23 เด้อครับ ตัวกัน ส่วน 25 28 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 1 จับคู่กับเลขกำลังวัน จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 10 13 15 18 นะครับ ตัวกันก็คือ 10 13 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 10 13 ส่วน 15 18 จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งพี่น้อง FC ทางช่องครับ <coughs> วิ่งรูด 2 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ พี่น้องครับเบิ่ง จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 24 25 27 แล้วก็ตามมาด้วย 28 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 1 จับคู่จอเน้นๆไปที่ 14 15 17 แล้วก็ 18 ส่วน 26 16 กันทุนนะพี่น้องเด้อกันทุนไว้ครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งกันครับเมื่อนี้สำหรับสรุปผลลาวสตาร์เวลา 15:30 นาทีนะครับพี่น้องครับ เวลา 15:30 นาทีนะครับ บน 528 ล่าง 53 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เข้าไปที่วิ่ง 2 บนนะครับพี่น้องเด้อเข้าวิ่ง 2 บน จับคู่นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆไปที่ 28 นะครับพี่น้อง มา 28 ตรงๆเด้อครับสำหรับลาวสตาร์ครับพี่น้อง ส่วนล่าง 53 นะครับ มาที่เลขกำลังวันนะครับ จับวินกันได้ที่ 35 53นะครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็มาเห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเห็นแล้วครับสำหรับลาวสตาร์นะครับเข่าบนเข่าล่างเลยครับพี่น้องสำหรับลาวสตาร์นะครับเอามาตามกันต่อครับพี่น้องสำหรับเฉพาะกิจบน 168 นะครับ168 ล่าง 59 นะครับพี่น้องล่าง 59สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 1 นะครับพี่น้องเด้อ <coughs> มาที่วิ่ง 1สำหรับสายวิ่งเลยครับพี่น้องเด้อมาที่วิ่ง 1 จับคู่ไปที่ 16 นะครับพี่น้องแต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องมา 168 นะครับพี่น้องมา 168 จับคู่ 16กับไปอยู่ข้างหน้าก็ถือว่าบ่เข่านะครับพี่น้องเนาะถือว่าบ่เข่าเข่าเฉพาะวิ่งนะครับพี่น้องครับเข้าเฉพาะวิ่งนะครับพี่น้องวิ่ง 1 นะครับเฉพาะกิจอ่ะเอามาตามกันต่อด้วยครับเอามาตามกันต่อสำหรับนอยรอบพิเศษบน 398 ล่าง 59 นะครับพี่น้อง ล่าง 59 หลุดไปนะครับนอยรอบพิเศษหลุดนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับนอยรอบปกตินะครับพี่น้องครับนอยรอบปกตินะครับบน 394 นะครับพี่น้อง 394 ส่วนล่าง 13 นะครับก็เข้าไปที่วิ่ง 1 นะครับวิ่ง 1 ล่างนะครับพี่น้องเด้อจับคู่เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 30 ก็คือ 1 นะครับพี่น้องจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 13 นะครับตัวกันเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาที่ 13 ล่างนะครับพี่น้องก็ถือว่าเข้าตรงๆนะครับพี่น้อง 13 ล่างนะครับก็ดีใจเดฟซีตั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับนอยรอบ VIP นะครับ บน 527 นะครับพี่น้อง 527 ล่าง 31 นะครับพี่น้อง มาเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเลย นอยรอบ VIP มาเห็นอีกแล้วครับ สำหรับนอยรอบ VIP บน 527 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 2 บนนะครับพี่น้อง วิ่ง 2 บน จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 27 นะครับ มาที่ 27 ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ล่างนะครับก็ยังมาให้เห็นอีกครับพี่น้อง สำหรับเลขกำลังวันนะครับ เลขเด่นวิ่งรูด 1 นะครับพี่น้อง มาที่ 1 ล่าง เลขวิ่งนะครับพี่น้อง มาที่ 1 ล่างนะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 13 นะครับ 31 คือเก่านะครับพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเข้าคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับนอยรอบ VIP นะครับ เด้งบนล่างนะครับพี่น้องเด้อ เข้าบนเข้าล่างนะครับพี่น้อง สำหรับเฉพาะVIP นะครับพี่น้อง นอยรอบ VIP เข้าบนล่างนะครับพี่น้องเด้อ ก็มาเห็นก็ดีใจใน FC ทางช่องคือเก่าครับพี่น้อง ใครอยากให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาไทยเด้อครับพี่น้อง บอยไม้สระอี ทอทหารสระอีนะครับ อย่าลืมใส่จุดนะครับพี่น้องเด้อ ใส่จุดเข้าไปนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปตรง BT นะครับพี่น้อง จิ้มเข้าไปเลยครับพี่น้อง รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องเห็นนะครับพี่น้อง อย่าลืมจิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยครับพี่น้อง จิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับพี่น้อง มันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้กดติดตามนะครับพี่น้อง พี่น้องอย่า FC ทางช่องก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็สรุปผลกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮาก็มาตามกันต่อครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 31 เดือน 1 พ.ศ. 2567 เด้อครับพี่น้องครับ มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวม สำหรับรัฐบาลไทยเซียนขอนแก่นก็ยังบ่ได้สรุปให้นะครับพี่น้องเนาะ โอ้ บ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาสรุปกันทีหลังก็ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากลับมาเบิ่งเล่าหุ้นนอยรวมกันก่อนนะครับพี่น้อง วันที่ 31 นะครับ เดือน 7 วิ่งรูด สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันคือเก่านะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ มาตามกันต่อครับ แนวทางวันที่ 31 เดือน 7 พ.ศ. 2567 หุ้นนอยรวมนะครับ เซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่ง 9นะครับพี่น้อง วิ่ง 9สำหรับสายวิ่งนะครับ วิ่งรูด 9 คือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 9 ก็ไปวิ่งรูด 8 ก็ได้คือเก่าครับพี่น้องสำหรับ FC ทางช่องที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าพี่น้องครับไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับพี่น้องถ้ามา9กับ8ได้เฮแน่นอนครับพี่น้องแต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่ง 9 นะครับพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องครับจับคู่ 981 ชุด เบิ้ล 99 88 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นกับสิวงกลมให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้คือเก่านะครับพี่น้องให้ FC ทางช่องได้กดติดตามได้กด แคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับวิ่งรูด 9 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ เดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิใส่ปากกาแดงให้คือเก่านะครับพี่น้อง FC ทางช่องก็สิได้มองเห็นชัดๆนะครับพี่น้องเนาะ เด่นวิ่งรูด 9 จับคู่เจาะเน้นไปที่ 91 92 94 นะครับ ปากกาก็เริ่มเบิดมือครับยังบ่ทันได้ไปนะครับตลาดนะครับพี่น้อง 95เลยครับพี่น้องเด้อ94แล้วก็95ปากการู้สึกว่าสิเบิดหมึกอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ขอให้เฮ็ดให้จบก่อนเด้อครับ จังค่อยเบิดครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิได้เข้าตลาดนะครับพี่น้องฝนมันตกปล่อยๆแล้วก็ อยู่ไกลตลาดอยู่ครับพี่น้องบ่ได้ทันได้ไปตลาด ส่วนวิ่งรูด8นะครับพี่น้องจับคู่เจาะเน้นไปที่ 81 82นะครับ 84 85นะครับพี่น้องครับเจาะเน้นๆไปที่ 81 82 84 85นะครับส่วนตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ93 83นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ หุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่31 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับ เด่นวิ่งรูด 9 กับ 8 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นไปที่วิ่งรูด9เด้อพี่น้องเด้อจับคู่นะครับ981 ชุดเบิ้ลก็คือ 99 88 นะครับมาเบิ่งครับวิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง <coughs> เซียนขอนแก่นวงกลมใส่ปากกาแดงวงกลมให้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูด 9 นะครับจับคู่จอเน้นไปที่ 91 92 94 95 นะครับพี่น้องครับ <coughs> ส่วนวิ่งรูด 9 นะครับพี่น้องครับจับคู่จอนี้ไปที่ 8 1วิ่งรูด 8 นะครับพี่น้อง จับเน้นไปที่ 8 1 8 2 8 4 8 5 ตรงกลางนะครับ 9 3 9 9 3 8 3 กันทุนไว้เลยครับพี่น้องเด้อกันทุนไว้สำหรับเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่น1 2 4 7นะครับสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 1 2 1 4 1 7 2 4 2 7 แล้วก็ 4 7 ครับพี่น้องส่วนวิ่งรูด 9 กับวิ่งรูด 8 นะครับพี่น้องนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่นะครับวิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 92 94 97 นะครับตัวกันก็คือ 97 นะครับพี่น้องเด้อส่วนวิ่งรูด 8 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 81 82 84 87 นะครับตัวกันก็คือ 87 นะครับพี่น้อง 87 ครับ สำหรับ FC ทางช่องนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับค่ะ เซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับ FC ทางช่องนะครับพี่น้องครับ สำหรับพ่อๆแม่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางหลุด บ่ชอบ กับผ่านนะครับพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเดี๋ยวเซียนขอนแก่นนะครับที่วงกลมด้วยปากกาน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มันบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ ปากกาแดงบ่ชัดครับผม จอนี้นี่เป็นที่91 92แล้วก็94ตามมาด้วย95นะครับพี่น้องเด้อเด่นวิ่งรูด9ส่วนวิ่งรูด8นะครับจับคู่จอดเน้นๆไปที่81 82 84 85นะครับพี่น้องครับส่วน83กับ93กันทุนนะครับพี่น้องอ่ะเซียนขอนแก่นขึ้นให้ไม้อีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้มันบ่ชัดนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็เลยใส่ปากกาเมจิกน้ำเงินอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็คงสิชัดนะครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็ขอให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องเฮงๆปังๆไปนำกันสำหรับหุ้นนอยรวมนะครับ งวดประจำวันที่ 31 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านที่เดินทางนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องครับ เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ FC ทางช่องนะครับ สำหรับตาใจดีโคราชนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังบ่ทันเห็นส่งแนวทางให้กับ FC ให้กับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันรู้ว่าตาใจดีเป็นจังใด ก็ยังบ่ทันเห็นนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นเพิ่นส่งแนวทางมาให้นะครับ หวยก็จะออกแล้วนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าได้ก็สิลงให้นะครับ ถ้ายังบ่ทันได้ก็ ถ้าตาใจดียังบ่ทันได้ให้นะครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ งวดนี้เพิ่นยังบ่ทันให้มานะครับเนาะ ถ้าตาใจดีเพิ่นให้มา เดี๋ยวเซียนขอนแก่นก็สิรีบวางให้เลยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ หุ้นน้อยรวมของเฮานะครับ เซียนขอนแก่นก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้อง สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพี่น้องครับ FC ทางช่องครับ ทุกๆท่านนะครับพี่น้อง ก็ขอให้ท่านมีโชคมีชัยนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ฝนตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ สุขภาพค่ะ ต้องมาที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ ก็ให้ FC ทางช่องติดลมไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ